นี่คุณกล้าตบหน้าฉันเหรอฉันเป็นเมียของคุณแต่งงานกับคุณแล้วอ่ะก็เท่ากับว่าฉันเนี่ยคือครอบครัวของคุณ คนอื่นมันก็แค่คนนอก นี่มันอะไร สลิปโอนเงิน นี่คุณโอนเงินให้พ่อคุณเหรอ
ใช่ แล้วคุณมีปัญหาอะไรหรือเปล่า
คุณจะโอนเงินให้พ่อคุณทำไม แล้วนี่โอนไปตั้งหมื่นหนึ่ง ถ้าคุณอยากให้เงินพ่อคุณเนี่ยให้แค่ห้าร้อยก็พอแล้ว คนแก่ๆอย่างพ่อคุณเนี่ยไม่เห็นจำเป็นต้องใช้เงินมากมายขนาดนี้เลย
ที่ผ่านมาผมก็โอนเงินให้พ่อผมตลอด แต่ครั้งนี้ที่ผมโอนให้ท่านเยอะ เพราะพ่อผมป่วย พ่อผมต้องใช้เงินในการรักษาตัว
แกล้งทำเป็นว่าตัวเองป่วย แกล้งทำเป็นอ่อนแอ เพราะอยากให้ลูกโอนเงินไปให้เพิ่มมากกว่า
ทำไมคุณพูดแบบนี้ ผมจะโอนเงินให้พ่อผมเท่าไหร่ มันก็เรื่องของผม เพราะนี่คือเงินที่ผมหามา แล้วคุณยุ่งอะไร
ฉันยุ่งก็เพราะว่าฉันเป็นเมียของคุณ คุณลองคิดดูนะคุณให้เงินพ่อคุณไปแบบนี้ แล้วถ้าเกิดวันข้างหน้าครอบครัวเรามีปัญหาเรื่องเงินเงินไม่พอใช้ขึ้นมาคุณจะรับผิดชอบยังไง
แล้วผมเคยให้มันกระทบถึงครอบครัวเราไหม วันนี้ถ้าผมต้องโอนเงินให้พ่อผมแสน มันยังน้อยไปด้วยซ้ำ กับการที่ผมไม่ได้กลับไปดูแลท่านเลย เพราะผมมัวแต่ดูแลคุณไง
ก็ถูกแล้วนี่ ฉันเป็นเมียของคุณแต่งงานกับคุณแล้วอ่ะก็เท่ากับว่าฉันเนี่ยคือครอบครัวของคุณ คนอื่นมันก็แค่คนนอก
แต่คนนอกที่คุณพูดถึง คือพ่อผม
แล้วไงอ่ะ พ่อของคุณเนี่ยจะอยู่กับคุณได้ตลอดทั้งชีวิตเหรอ ตอนนี้แกก็อายุเจ็ดสิบแล้วไม่ใช่หรือไง ก็ไม่รู้เหมือนกัน ว่าจะอยู่บนโลกนี้ได้อีกกี่ปี นี่คุณกล้าตบหน้าฉันเหรอ
ใช่ เพราะคุณลามปามพ่อของผม นี่ผมไม่คิดเลยนะ ว่าความคิดและคำพูดต่ำๆพวกนี้ จะออกมาจากปากของผู้หญิงที่ผมเลือกมาเป็นคู่ชีวิต ผมเลือกผิดจริงๆ ไม่ว่าผมจะรักคุณแค่ไหน แต่ถ้าให้ผมทิ้งพ่อแม่เพื่อคุณ ผมขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าผมไม่ทำ และถึงแม้พ่อผมจะเหลือเวลาในโลกนี้อีกไม่กี่ปี แต่ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ผมจะใช้เวลาทั้งหมดของผมกลับไปดูแลพวกท่านเอง
หมายความว่ายังไงอะ แล้วฉันน่ะ ฉันไม่ยอมนะคุณก็ให้แม่คุณดูแลพ่อคุณไปสิ
เราหย่ากันเถอะ
ไม่อะ ฉันไม่อยาก
แต่ผมขอหย่า ผมว่าเราพอแค่นี้ ผมจะขอเป็นลูกที่ดี แต่เป็นผัวที่เลว ดีกว่ายอมทำตามคุณทุกอย่าง แล้วทอดทิ้งพ่อแม่ผมไป
เดี๋ยวก่อน คุยกันให้รู้เรื่องก่อนฉันไม่หย่านะ โถ่ย แค่คนนอก
แต่คนนอกที่คุณพูดถึงอ่ะมันพ่อผม เออแสดงอย่างนี้เลยไหม
อยู่ในนี้
แล้วผมเคยให้มันกระทบถึงครอบครัวเราไหม เดี๋ยวนะ
แล้วผมเคยให้กระทบกับครอบครัวเราไหม
อ๋อ เออเออเออโอเคโอเคขอโทษขอโทษ ไม่ไง แล้วผมเคยให้มันกระทบครอบครัวเราไหมโอเค
กับครอบครัวเราไหม นู้สาม
Action แล้วไอ้บีเมื่อกี้
มันหลุดมันหลุดขาไปแล้ว
ออกมาจากปากของผู้หญิงที่ผม เออ เสลดเสลดโทษโทษโทษ เดี๋ยวเธอชะบามันกระพือจมูกใส่พี่อ่ะ
ไม่ไม่
โอเคผมจะยอมผมจะยอมเป็น เป็นลูกแลพ่อผมเลย
ขอโทษ
โอ้โห ไปขี้ไหม ไอ้
เอากันกันก็ได้ที่ท้องร้องอ่ะ